สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ นึกถึงที่ดินบ้านสวนสวนทุเรียนรีสอร์ทราคาถูกใจ นึกถึงเราที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูกนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสวนทุเรียนอีกแปลงหนึ่งที่สวยเลยนะครับ ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์ มาพร้อมกับอากาศที่ดีบรรยากาศดี วิวเขาวิวสวยมากๆเลยนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสาร แปด ไร่กับอีก สอง งานเศษๆนะครับ ส่วนเอกสารสิทธิ์ก็เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ มีทุเรียนพันหมอนทองล้วนๆอายุ หก ปี มีทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ต้นนะครับ ต้นทุเรียนสวยสมบูรณ์ งามทุกต้นเสมอกัน ต้นใหญ่ให้ลูกดกนะครับ ปีหน้าก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตขายต่อได้เลย เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟเดินไว้เรียบร้อยครบทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้าสามเฟส ส่วนเรื่องน้ำทำการเกษตรลดต้นทุเรียนนะครับ มีสระน้ำขนาด สอง งานลึก สิบห้า เมตร หนึ่งสระอยู่ภายในสวนนะครับ น้ำดีมีตาน้ำ น้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาดนะครับ และก็ยังมีบ้านพักคนงานอีกหนึ่งหลังเป็นบ้านปูนชั้นเดียว บ้านสร้างใหม่ๆ บ้านพร้อมอยู่นะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี ราคาขายยกแปลง สิบ ล้านบาท ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนัดชมเข้าดูพื้นที่จริงได้ทุกวันเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรองกับท่านเจ้าของสวนท่านได้โดยตรงนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบายเลยนะครับ ลงจากถนนลาดยางต่อด้วยถนนสาธารณะ เป็นถนนหินลูกรัง เข้ามาหาสวนทุเรียนก็ประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ไม่ไกลจากถนนสุขุมวิทก็ประมาณ สอง กิโลเมตร และก็ยังอยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน แหล่งของกินของใช้อีกมากมายนะครับ ไม่เปลี่ยวไม่แออัด ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสวนทุเรียนแปลงนี้ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ